ตำแยพี่น้องก้อนนี่สวย ต้องใส่ถุงมือด้วยพี่น้องมันคัน ต้นเก่าเขา มันอ่อนอยู่ มันแซ่บอยู่เด้ ข่อยจะเอาไปลวกครั้งแรกข่อยกินพี่น้องข่อยเห็นเขาเฮ็ดสารคดีเขาเอาไปเฮ็ดซุป เนาะ เขาก็เลยมาเก็บเอาพี่น้องจ้า อ่อนๆ เป็นเดือ อ่อนนะคะ มันกินได้ฝรั่งว่ามันกินได้ อ่อนๆเลยพี่น้องเดี๋ยวดังป๊อกๆ